ย้อนกลับไปเมื่อ สิบเจ็ด ปีที่แล้วนะคะ
สิบเจ็ดปี
สิบเจ็ด ปีที่แล้วประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มีเพื่อนสนิทคนหนึ่งนะคะ แล้วเขาอ่ะเป็นพี่สาวของเพื่อนสนิทเรา ซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน เห็นเขาครั้งแรกเนี่ยคือ
ปิ๊งไหม
นางในฝันเลยค่ะ
โอ้ย รักแรกพบ
ก็บอกไปเลยค่ะว่าชอบนะ ชอบมาก
บอกเลยเหรอ
เขา
บอกเลยบอกเลย
อ่ะ
ตกใจไหม
เราหลับเป็นไงบ้างฮะ
ไม่ไม่ไม่ตกใจค่ะเพราะว่าก็ชอบเขาเหมือนกัน
มันลงตัวไปหมด
ก็หลังจากนั้นเราก็เรียนรู้นิสัยใจคอซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็ ประมาณสักปีหนึ่งค่ะ เราก็ตกลงกันเป็นแฟนกัน
ก็พอเอ่อเราได้ตกลงคบกันก็เลยพาเขาอะค่ะเข้าบ้านจะบอกว่าเราเนี่ยเป็นลูกคนเดียวเป็นลูกสาวคนเดียวเป็นความหวังเดียวของเตี่ยกับแม่
โอ้ย
ค่ะ
พ่อแม่อยากอุ้มหลานแหละ
ใช่ถูกต้องค่ะ
เออ
อ่า
แล้วทีนี้เตี่ยกับแม่ก็ไม่โอเค แล้วพอวันหนึ่งอะที่ต้องเลือกระหว่างเขา
กับที่บ้าน
กับเตี่ยกับแม่
เราทำไง
ก็ต้องเลือกเตี่ยกับแม่
เออ
ค่ะ
อืม
แล้วเราไม่เคยรู้ตัวมาก่อนเลยว่าเราจะต้องเลิกกัน เพราะระหว่างที่เราคบกันเนี่ย เราพยายามพิสูจน์ความรักของเราทั้งคู่ให้กับที่บ้านเขาเห็นที่บ้านเราเห็นนะคะ ว่าเราอะรักลูกสาวเขาจริงๆนะ แล้วเราพร้อมที่จะดูแลลูกเขาอะไรเงี้ยค่ะ เตี่ยเขาเนี่ยจะมีสวนยางเยอะนะคะ เขาก็เพิ่งเริ่มปลูกยางใหม่ๆ คือเขาอยู่ที่อำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีนะคะ ภูมิประเทศของอำเภอสอยดาวเนี่ยเป็นเทือกเขาเป็นภูเขา
เป็นภูเขา เป็นภูเขาสลับกัน
แล้วแล้วปลูกยางบนเขาอะค่ะ ทีนี้เราก็พิสูจน์ตัวเองนะคะช่วยเหลือที่บ้านเขาทุกอย่างคือ โดยการเอาน้ำใส่แกลลอนน้ำปลาค่ะ รู้จักไหม <laughs> แกลลอนน้ำปลา
แกเราน้ำปลาอ๋อโอเคขาวๆขุ่นๆ
กอกอกใส่น้ำอะค่ะ แล้วก็ขึ้นไปรดต้นยางหิ้วหิ้วขึ้น
ทีละต้น
ทีละต้นทีละต้น
ทีละต้นค่ะทีละต้นค่ะเขาทำค่ะ
ทีละต้น แล้วก็พิสูจน์ตัวเองหลาย ๆ อย่างให้เขาเห็นแต่
แต่ยังสอบไม่ผ่าน
แต่สุดท้ายแล้วก็คือ
ใช่ไม่ผ่านพ่อแม่เขาไม่ยอมรับเราเลย
ไม่ไม่ผ่าน
เขาไม่ชอบเราเลย นับตั้งแต่วันแรกที่เราเข้าไปที่บ้านเขาเขาก็ไม่ชอบ
หลังจากเลิกแล้วเป็นยังไงชีวิตคุณ
แล้วเลิกเออ
ก็มีครอบครัวเตี่ยกับแม่เขาต้องการสิ่งนี้เขาอยากมีหลาน
อ๋อ
อืม
อ๋อ
อยากมีหลานก็มีลูกสองคนค่ะแล้วชีวิตการแต่งงานไม่ประสบความสำเร็จเลย
แยกจากกันเราก็ต้องดูแล
ก็ดูแลลูก
แม่
อือฮึ
ก็ดูแลใช่ค่ะ
เลี้ยงเดี่ยว
แล้วมาเจอกันอีกตอนไหน
อีกครั้งเออ
คือระยะเวลาที่เราเลิกกันนะคะประมาณสิบกว่าปีเนี่ยเราไม่เคยได้ติดต่อกันเลย เราอ่ะจะคอยแอบถามเพื่อนสนิทเราตลอดเลยว่า พี่ใหญ่เป็นยังไงบ้างนะช่วงเวลาชีวิตของเขานะคะ จะบอกว่าเขาคือผู้หญิงคนแรกและคนเดียวที่อยู่ในใจเรา
โอ
อืมอืม้
ย แล้วยังไงมันกลับมายังไง
แล้วทำยังไงฮะ
ก็คือพออ่าวันหนึ่งอะค่ะแล้วก็ถามเขาตรงๆว่าเราเป็นแบบเนี้ยมีลูกเราสองคน
โอเคไหม
อืม
โอเคไหม
มันไม่ปัญหาที่เรานะคือแล้วพ่อแม่เราจะโอเคหรอ
คือหลังจากที่คุยกันแล้วแล้วก็คุยกับเตี่ยแล้วว่าเราจะกลับไปคบกับขวัญนะเตี่ยก็เลยบอกว่า เธอต้องให้ลูกของเธอเรียกเขาว่าป๊าป๊า ก็คือทุก
เตี่ยพูดเอง
ค่ะเตี่ยพูดเองค่ะเตี่ยเป็นคนพูดเองค่ะ
ก็ถึงวันที่แบบ ให้ความสุขลูกแล้วนะตอนนี้
แล้วกลับไปที่คุณแม่ยอมรับแล้วกลับไปคบกันจริงจังที่เป็นป้าป๊าแล้วนะได้นานยัง
กี่ปีไปแล้ว
กี่ปีแล้ว
เกือบสองปีแล้วค่ะ
อ๋อเอาจริงก็ยังไม่นานนะแต่เทียบกับที่คุณห่างหายไปแต่อย่างน้อยความสุขพวกคุณก็ได้เริ่มต้น
ไม่นานค่ะใช่ใช่ค่ะ
ใช
แล้ว
่
มาถึงวันนี้มีอะไรอยากจะพูดซึ่งกันและกันบ้าง คุณขวัญล่ะ
ก็ขอบคุณนะที่กลับมารักกัน ตัวเองเคยพูดเสมอเลยว่า เขาจะเป็นสมองให้ตัวเอง แล้วตัวเองจะเป็นหัวใจให้เขา แต่วันเนี้ย เราจะเป็นลมหายใจของกันและกัน แต่งงานกับเขานะ เขาพูดเสมอเลยค่ะว่า แต่งงานกันนะแต่เราอะปฏิเสธตลอดเลยว่ายังหรอกยังไม่พร้อม แต่วันเนี้ยพร้อมแล้วค่ะพร้อมที่จะใช้ชีวิต อยู่กับเขาไปจนแก่จนเฒ่า
อ่ะ
ประทับใจอ่ะ ดีใจด้วยนะฮะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณทุกคนค่ะ
ณวันนี้ลูกของคุณใหญ่เรียกคุณขวัญว่าอะไร
ป๊าป๊าค่ะ
โอ้
เรามีเรามีอะไรอยากจะเอ่ยกับคู่นี้ค่ะ
เชิญค่ะพี่ยงน้องค่ะ
ถ้าแต่งงานกันน่ะ จ้างเรานะเราจัดดอกไม้ให้
ขอบคุณมากค่ะพี่
ปิดท้ายโชว์หวานให้เราสักนิดหนึ่งหนึ่งสองสาม
อ่ะอ่ะอ่ะเอาไงเอาไงเอาไง
หนึ่งสองสาม เออขอบคุณค่ะ
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.